แฝหูนี่นะเจ้าบ่ได้เห็นบ่อ๋อเนาะหูใหญ่เนาะ เดี๋ยวเปิดไฟเบิ่งเด้อ โอ้ หูเหลื่อมมาบๆอยู่ได้ อือ มาขุดไหม นะ หูดักลง ลุ้นเบิ่ง <laughs> ลุ้นเบิ่งสิซ้อนคือเก่าบ่ พาไปลงปะใส่เด้อบาดนี้เด้อ หือ บ่ซ้อนบ่ หางน่ะ ว่าดอก หูเกียงปานสิหาง กว้างอยู่กระปูกะ ขุดกระปูแดง เบิ่ง ควักให้เฮาละขี้ดิน <laughs> อ้อเจ้าว่าเลิกเนาะตัวนี้เนาะ มาเปลี่ยนที่ อืมนี่ก็บังไว้แวะแวะแวะ มีไหมเนาะ อย่าบอกนะว่าหาง <laughs> หือ บ่มีติ ว่าเด้อ เสียแล้วสิเนาะ ตั้งใจจุกเจือเพิ่น คือว่าเหลื่อมแท้ใดเอ้ย แม่นบ่ เสียงกระลอบกระลอบเนาะคือว่า บ่แม่นหักไหมบ่ เออๆคือว่าคืออยู่เสียงก๊อกๆกินนี่ เด้แม่นแล้วโอ้ย แม่นแน่นอน บ่ซั้นก็เป็นเปลือกหอย แม่นติ <laughs> คืออยู่เลิกถือว่า เออดีดีเห็นแล้ว ตีแล้ว ดี เกือบเลยบ่เนาะ
สอนบ่
ซ้อน ซ้อนคือเก่าอ๋อตัวงามบางใหญ่นี่ บริซ้อนนะตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว เออ อยู่เลิกหลีนี่เสือ เฮ็ด ไอ้ยะ <laughs> ก็เลยประตูเยอะเติบนี่นะ เบิ่งนะบ่อยู่เห็นเนาะนี่ ปานนี้จังเห็น ตัวผู้เลย สลวมนี่เวลาเติบ มา ขุดเองบาด มันสิบ่หมานบ่ หางอีกบ่น้ำก็เกาะดีขนาด มันแนวนี้เสียมันเว้ย ตัวนี้เสือ หูลอยได้
ปูลอยเนี่ยพันพัน
โอ้ยติดเสียม ดินติดเสียม ยุงไปซ้ำมันหลาย น่าจะตัวเดียว ไต่ขึ้นมาสิ เออ นั่นไง เจอแล้วล่ะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นตัวปูหรือเปล่า ไหนไหนไหนจกโอ้ย อยู่ลึกมากเลย แก ดูสิตัวผู้ <laughs> มีอีกตัวไหม หมูมีแล้ว ทำไม ทำไมก็ก๊อบวะ โอ้ยไม่มีละ ใช่ อืม เอาสอน อืม โอ้ นี่หูนี้ก็ หูนี้ก็มีแน่นอนหูนี้ก็นี่ นี่ไง อีกรูแล้ว เป็นสีแบบหมองๆตัวนี้ฮะ แต่บางเทื่อก็อยู่ได้มองมันบ่ได้เที่ยวเด้ อืม เสียงฟ้าดังแล้วบัดนี้ ตึงครึ่งตึงข้างแล้ว
แม่นบ่ฮู้
ฮะแม่นจนเป็นขุยอายุอยู่ อันนี้สิคุ้งนะฮะ หากระปูเลยนะ <laughs> อันนี้ฮะนะนะเราเห็นอยู่นะ อ่ะควักไก่แท้ๆนี่ก็ อันนี้ฮะนั่นขึ้นมาเลยฮะ ตัวบักใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้ว มันครบพอได้ อย่าอย่าอย่าตีอย่าตีไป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  อุ้ยเจ็บดิ มึงเบิ่งกูจับคักเบิ่งนะก็ก็ก็เอาเลย ก็ ไอ้ปูบ้ามึงเอ้ย เบิ่งกูสิจับคักๆวะวันนี้นะวะ ลีนี่มึงเอ้าวันนี้หั่น บ๊ายบายออกไปไวก็บ่ดื้อดูวันนี้เสือ ครบมือเฉย อุ้ย เจ็บมาสิเจ็บ เจ็บเด้ ปะปาบเข้า อืม อืม ต้องใส่ถุงไว้ต้อง ใส่ถุงไว้จังซี่ ใช่กัดกัดไปทั่วทิศทั่วแดนเลยนะมึง อีกตัวอีกตัว ได้เยอะเลยล่ะ เห็นบ่ นี่ไง มีตั้งเยอะตั้งเยอะ ฮะ สอรี่ เลอ ไหน จับมาเลย จับมาใส่ถุงยาง
อืม
<laughs> หึเสียงฟ้าแตก
ตัวนี้แม่นข่อยซับแล้ว
ซับบ่น่ะ โอ้ยไป
ข่อยว่ามันหมด
คิดว่า มันบ่ซับบ่ เออบ่แล้วขอโทษ ไปบัดนี้ อืม อืม พอดี
ใส่ขี้งู ได้เขียวมาหกลวก ตัวนั้นบ่บ่แม่นบ่บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่น เห็นกระปูอย่างดีตัวนี้นะว่ะ อืม นี่ ถงกระปูแดง <laughs> ขุดเลย ว่างนี้ไผบ่ทันได้มาขุดได้นี่เนาะ บ่ทันได้มีฮอยไผขุด ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะมีไหม โอ้ มีตัวนี้กันเนาะ ส่องเข้าไปในรูมัน มีปูเฉย หึ คุงเลย
เอาไหม
ให้ฉันเอาอีกแล้วเหรอ ก็ก็ก็น้ำ เอ้ย อย่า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 ไปเลย <laughs> โอ้กูจะไปลัดเอาทางนั้น ให้มึงไป มึงสิไปฮอดใส่ นี่ คว้าถุงยางให้แน่ หูนั้นก็มี อืม กลัว ขุดฟักนะขุด ยับไปขุดโลด พักขอนพักโตผู้เออ ขุดดัดเอาโลด โอ้ อยู่ไปอยู่มาก็เห็นอีก เห็นอีกแล้วหูนึง นี่ เฮ้ยตัวนี้หูเศร้าๆว่ะ สงสัยสิบ่มีดอก ตัวนี้มีแน่นอนตัวนี้เห็นเลย
เลิกมันตื้น
โมลึกปะได
ว่ามันเลิกหน่อยข้างมั้ง
ประมาณนั้นแหละเราเห็น เออประมาณเสียมเจ้าอยู่นั่นแหละ
ขึ้นมา
ให้มันขึ้นทางใด แน่ขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> ไปแล้วล่ะ ใส่ นับบาทนี่
สอง
สาม ประมาณ ประมาณห้าสิบ
สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
สิบเก้า
เก้า
สาม
เก้า สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สอง
สิบสอง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก
แตกบ่
สามสิบเจ็ด
ได้
สามสิบแปด
<laughs>
สามสิบเก้า
เก้า
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด สี่สอง
สี่สิบสอง สี่สิบสาม
สี่สาม สี่ สี่สี่ได้แตกเด้อตัวนี้ถูกบ่แตกเนาะ เด้ตัวนี้แตก สี่สี่สี่ห้าไม่ตาย ตายตัวนี้ตาย แต่บ่ตาย <laughs> ไปเสย
สี่สิบห้า
สี่หกนี่ สี่หก ดูดี สี่หกสี่เจ็ดนี่ สี่แปดนี่
ที่ใช้ตัวหัวสับ
บริษัท สี่แปดสี่เก้าเนาะ สี่เก้าแล้ว นั่น ห้าสิบห้าสิบนี่ ห้าสิบนี่เด้ห้าสิบปลาย ปลายตีนขาดตีนกุด
ห้าสิบห้าห้าสิบหกตัวอีก
ห้าสิบหกตัว อืมหลายเติบเนาะ ปลูแดง